ตะวันฉายเสร็จแน่ นี่คือความเข้มข้นของโจณัฐวุฒิ
สเต็กกลมกล่อมน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ ถึงเครื่อง ย่างเองมักเองกับมือ
การฝึกซ้อมของตะวันฉายก่อนที่จะเจอกับโจณัฐวุฒินั้น ตอนนี้ก็เข้มข้นนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปเขาลงนวมเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดา ดูเขาขยันขันแข็งแล้วก็ตั้งใจที่จะป้องกันแชมป์ให้สำเร็จให้ได้ ส่วนในฝั่งของโจณัฐวุฒินั้นก็ใช่ย่อยครับ คลิปต่อไปนี้ นี่คือความเข้มข้นฝั่งของโจณัฐวุฒิ ผมบอกได้เลยว่าอย่ากระพริบตา
Training is done. Let's go home and cook.
ดูซะก่อนครับ
ประมาณสามสี่
ไข่ต้มแล้วก็มี อะไรซี่โครงป่ะ
พริกแกงซี่โครงหมู
แล้วก็
หลายชั่วโมงมากจึงมัน
อืมใส่น้ำจิ้มใส่มะนาว หมับเข้าไป โอ้โห นี่ปู แล้วก
วันนี้
็
ทำสเต็ก ribeye steak
กุ้ง สเต็กเหรอ โอ้โห นั่นผักอะไรวะ
เตรียมเครื่องทำน้ำตกก่อนน้ำตกคนๆให้มันเข้ากัน
หั่นด้วย หั่นแล้วก็
ใส่เนื้อลงไป
ใส่เนื้อ
อันนี้สเต็ก
แล้ว คนๆคล้ายๆกับน้ำตกนะ ผมว่านะ
อืม
แล้วจัดเข้าไป
แซ่บเลยน้องเลย
อือหือ
ต้มปลานิลใส่มะขามอ่อนใบมะขามข้างบ้านเอง
ใบมะขามอ่ะ
อยู่ข้างๆบ้าน
ใส่ปลาด้วย แล้วก็กินกับข้าวเหนียว
แล้วก็ปลาทูเค็มอันนี้
บ้านผมอาจจะไม่คุ้นเคยนะ บ้านผมกินกับข้าวสวย
อันนี้มันทำไม่ยากอันนี้
อันนี้ข้าวเหนียว แล้วก็ดิบปลาเค็ม โอ้โห เมื่อดูคลิปของโจณัฐวุฒิแล้ว บอกได้คำเดียวว่าไม่ธรรมดา และดูจากคลิปเหล่านี้เชื่อว่า ชัยชนะมีโอกาสจะตกเป็นของโจณัฐวุฒิสูงมาก คุณคิดว่าใบมะขาม ชัยชนะจะตกเป็นของโจณัฐวุฒิหรือไม่ หรือเป็นของตะวันฉาย และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็มส่วนนคร street fight หนึ่ง นาทีรออยู่แล้วเลยกันเลย ฝ่ายที่ใส่นมเสียเงินก็คือชอน นมแดงเนี่ยคือคาถา อัดเลย ดีทั้งคู่นี่ศึกร้อยแปดสิบกว่านะครับ ทั้งคู่สูงร้อยแปดสิบห้าคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็เกือบเกือบอะ นี่ มา มาดูสิว่า ใครคือเจ้าแห่งส่วนสูง ศึกแห่งการสู้ด้านบน ข้างล่างอากาศเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้แต่ข้างบนกำลังใส่กันนัว โอ้โหชอนอย่างเอาอะ มันต่อยแล้วแบบโรต่อยแล้วโร โอ้ยแต่คาถานี่เน้นหนักจิ้ม โอ้โหใส่กันไม่หยุดเลย โอ้โห ใส่กันนัวแล้ว เอาดิ โอ้เสียหลักไป โอ้โร แต่ว่า แจ๊บ ครอส โอ้ยังไง ยังไม่ได้ไม่เต็ม มาแล้วมาแล้ว โอ้โหโดนจิ้มโดนซะก่อนคาถากำลังเก่าว่าจะใส่เต็มเหนียวแต่โดนจิ้มซะก่อนอะ แล้ว อืมหาไม่เจออยู่ไหนอี